ย่อข่าวธุรกิจต่างประเทศ by Business Today Today for Tomorrow เอลนีโญอาจดันอุณหภูมิโลกทุบสถิติ อิทธิพลจีนในเอเชียอาคเนย์เพิ่มขึ้น ขณะสหรัฐลดลง อีเกียเล่นใหญ่ตลาดอเมริกากะชนวอลมาร์ท สมาร์ทโฟนจีนครองตลาดรัสเซียหลังตะวันตกถอนตัว ผู้นำชิลีประกาศแผนยึดอุตสาหกรรมลิเธียมเป็นของรัฐ เอลนีโญอาจดันอุณหภูมิโลกทุบสถิติ นักภูมิอากาศวิทยายุโรประบุว่าอุณหภูมิเฉลี่ยในโลกอาจทะลุสถิติในปีนี้หรือปีหน้า ผลจากภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงและเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญ โดยแบบจำลองสภาพอากาศบ่งชี้ว่าหลังจากเกิดปรากฏการณ์ลานีญาในมหาสมุทรแปซิฟิก 3 ปี ซึ่งโดยทั่วไปแล้วทำให้อุณหภูมิโลกลดต่ำลงเล็กน้อย โลกจะเผชิญกับปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งเป็นสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นในปีนี้ ปกติแล้วปรากฏการณ์เอลนีโญมักจะมาพร้อมกับอุณหภูมิที่ทำลายสถิติ แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นปีนี้หรือปีหน้า โดยปีที่อุณหภูมิโลกร้อนสุดเป็นประวัติการณ์คือปี 2559 ซึ่งตรงกับการเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญที่รุนแรง ขณะเดียวกันช่วง 8 ปีที่ผ่านมาโลกร้อนขึ้นเป็นประวัติการณ์เช่นกัน อันสะท้อนถึงแนวโน้มของภาวะโลกร้อน อิทธิพลจีนในเอเชียอาคเนย์เพิ่มขึ้น ขณะสหรัฐลดลง สถาบันโลวีซึ่งเป็นคลังสมองแห่งออสเตรเลีย ชี้ว่าอิทธิพลของจีนในเอเชียอาคเนย์มีมากขึ้น ขณะอิทธิพลของสหรัฐลดลงในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา โดยสหรัฐสูญเสียอิทธิพลให้จีนใน 4 ด้านคือ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ เครือข่ายกลาโหม อิทธิพลทางการทูต และอิทธิพลทางวัฒนธรรม เมื่อปี 2561 อิทธิพลของจีนในเอเชียอาคเนย์นำหน้าสหรัฐที่ 52-48 ขณะที่ในปี 2565 แต้มต่อดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็น 54-46 โดยรวมแล้วจุดแข็งด้านอิทธิพลของจีนในเอเชียอาคเนย์อยู่ที่ความสัมพันธ์ทางการทูตและเศรษฐกิจ ขณะที่สหรัฐเน้นอิทธิพลทางเครือข่ายกลาโหมและวัฒนธรรมมากกว่า อันทำให้ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของสหรัฐมีน้อยกว่าจีนในทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อีเกียเล่นใหญ่ตลาดอเมริกากะชนวอลมาร์ท อีกากรุ๊ปเจ้าของอีเกียแห่งสวีเดนจะทุ่มงบ 2,000 ล้านยูโรหรือประมาณ 76,000 ล้านบาท เพื่อขยายธุรกิจในสหรัฐในช่วง 3 ปีหน้า นับเป็นเม็ดเงินลงทุนก้อนใหญ่ที่สุด หวังชนะใจลูกค้าอเมริกันในยามที่ผู้บริโภคกำลังมองหาสินค้าในระดับราคาที่ซื้อหาได้ อีเกียเข้าไปเปิดสาขาแห่งแรกในสหรัฐเมื่อปี 2528 และสหรัฐเป็นตลาดใหญ่อันดับ 2 ในแง่ยอดขายสำหรับบริษัทรองจากเยอรมนี โดยเมื่อปีงบประมาณ 2565 อีกากรุ๊ปมีรายได้ 5,500 ล้านยูโรในสหรัฐ อีกทั้งบริษัทยังเล็งเห็นโอกาสในการเข้าไปหาพื้นที่เพื่อเปิดสาขาเพิ่มในช่วงที่ยักษ์ใหญ่ค้าปลีกของสหรัฐอย่างวอลมาร์ทและเวแฟร์พากันลดงานและปิดร้าน อันทำให้พื้นที่สำหรับร้านค้าและคลังสินค้ามีราคาถูกลง สมาร์ทโฟนจีนครองตลาดรัสเซียหลังตะวันตกถอนตัว สมาร์ทโฟนจีนกวาดส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในรัสเซีย หลังจากแบรนด์ตะวันตกถอนตัวออกไปสืบเนื่องจากรัสเซียบุกยูเครน โดยยอดขายของบรรดาผู้ผลิตสมาร์ทโฟนจีนเพิ่มขึ้น42%และมีส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นจาก50%เป็น70%แบรนด์ที่ครองอันดับหนึ่งคือ Xiaomi ส่วน Realme อยู่อันดับที่ 2 เบียดกับ Samsung กับ Apple ที่อยู่อันดับ 3 และ 4 ในไตรมาสแรกของปีนี้ ทั้งนี้สมาร์ทโฟนจีนรีบเข้าตลาดรัสเซียหลังจาก Samsung กับ Apple ถอนทัพเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว โดยเมื่อเดือนมีนาคม 2565 Samsung กับ Apple มีส่วนแบ่ง57%ในตลาดสมาร์ทโฟนรัสเซีย นอกจากโทรศัพท์แล้ว รัสเซียยังหันมาพึ่งพาจีนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินหยวนมากขึ้น จัดหาพลังงานให้จีนมากขึ้น และเริ่มขายรถยนต์แบรนด์จีนมากขึ้น ผู้นำชิลีประกาศแผนยึดอุตสาหกรรมลิเธียมเป็นของรัฐ ประธานาธิบดีเกเบรียลบอริกแห่งชิลีประกาศจะยึดอุตสาหกรรมลิเธียมเป็นของรัฐ และจะตั้งรัฐวิสาหกิจเพื่อผลิตลิเธียมสำหรับใช้ผลิตแบตเตอรี่ในยานยนต์พลังงานไฟฟ้า อีกทั้งข้อตกลงลิเธียมในอนาคตจะอยู่ในรูปแบบความเป็นหุ้นส่วนระหว่างภาครัฐกับเอกชน โดยมีรัฐเป็นผู้ควบคุมเท่านั้น ผู้นำชิลีระบุว่าเป็นโอกาสสำหรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ และเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจยั่งยืนและพัฒนา พร้อมเสริมว่ารัฐบาลจะไม่ยุติสัญญาที่มีอยู่แล้ว แต่หวังว่าบริษัททั้งหลายจะเปิดกว้างให้ภาครัฐมีส่วนร่วมก่อนสัญญาหมดอายุ ทั้งนี้ชิลีมีปริมาณลิเธียมสำรองมากที่สุดในโลก และในปัจจุบันเป็นผู้ผลิตลิเธียมรายใหญ่อันดับ 2 ของโลก